สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา สอนนะครับดูเหรียญหลวงพ่อไฉนอีกแล้วนะครับแต่คลิปที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าผมจะสอนดูอีก2รุ่นนะครับ วันนี้ผมมาสอนดู2รุ่นเป็นเสืออมตะแล้วก็เสือกำราบป่านะครับ คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันดูง่ายนะ โอเคไม่ต้องพูดเยอะไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ โอเคเรามาเริ่มกันที่เสืออมตะก่อนนะครับจริงๆแล้วนะผมแทบไม่ต้องอธิบายเพราะว่ารูปมันบอกอยู่แล้วว่าอันไหนแท้อันไหนเก๊นะครับ แต่ว่าเพื่อความชัดเจนผมจะอธิบายนะครับให้ฟังแล้วกันนะครับ โอเคครับเริ่มที่เหรียญเก๊เลยเหรียญเก๊เนี่ยดูนะครับ เหรียญเก๊เนี่ยผิวจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นเลยนะลักษณะเนื้อจะเหมือนกันหมดทุกรุ่นก็คือจะเป็นแบบนี้นะแต่ดำๆทึบๆนะครับ ผิวทึบนะครับเหรียญแท้เนี่ยดูนะครับ ผิวมันปูชัดเจนมากๆนะครับนี่นะ โอเคนะครับ ต่อมานะครับเรื่องลายกระหนก ลายกระหนกสังเกตได้เลยนะครับโอ้โห ต่างกันลิบนะครับ เหรียญเก๊นะครับลายกระหนกจะบูดๆเบี้ยวๆนะครับเห็นไหมไม่สวยเลยนะ ดูเหรียญแท้ครับโอ้โห ลายกระหนกสวยงามชัดเจนนะครับ มา โอเคนะครับ ต่อมาหน้ากลม ผมสังเกตว่าเหรียญเก๊เนี่ยดูสังเกตที่หน้านะครับ เหรียญเก๊เนี่ยมันถอดพิมพ์ออกมาเนี่ยหน้าลักษณะจะค่อนข้างกลมนะ เพราะว่ามันถอดออกมาตื้นนะครับมันเลยดูกลมนะ ดวงตาหลวงพ่อเนี่ยเห็นไหมครับจะกว้างนะครับแล้วก็ไม่มีลูกตานะนี่นะ จมูกก็จะแบบบี้ๆหน่อยนะครับนี่นะ ดูเหรียญแท้ครับ เหรียญแท้ดูนะนี่ หน้ากลมนะครับตากว้างแล้วก็ไม่มีลูกตานะ จมูกบี้ด้วยนะครับดูเหรียญแท้กัน เห็นไหมครับหน้าจะค่อนข้างเรียวกว่านะ แล้วก็ ดวงตาเนี่ยจะ มีลูกตานะครับแล้วก็จะไม่กว้างเห็นไหมครับนี่นะ จมูกนะครับโด่งๆเลยนะ โอเค ต่อมาโอ้โหเส้นสายฝนที่ชัดเจนมาก ดูด้วยตาเปล่าก็รู้เลยไม่ต้องส่องเลยนะ เหรียญเก๊นะครับไม่มีเส้นสายฝนเลยสักเส้นหนึ่งนะครับ นี่นะครับดูนะ ดูเหรียญแท้ครับโอ้โห สายฝนนี่แบบโปรยปลายทั่วเหรียญเลยนะครับ ชัดเจนมากแค่นี้ก็ชัดเจนแล้วนะ ต่อมาหน้าเสือ ก็เหมือนเดิมครับหน้าเสือรายละเอียดเนี่ยตื้นๆนะครับไม่ได้คมอะไรมากนะ แต่เหรียญแท้ครับหน้าเสือนี่คมชัดเลย ดูครับโหเส้นสายฝนนี่ไม่มีสักเส้นเลยเห็นไหมนี่ครับชัดเจนเส้นสายฝน เส้นสายฝนคืออะไรก็คือแรงตึงของผิวเวลาโลหะหรือว่าเหรียญโดนกระแทกโดนเครื่องจักรกระแทกเนี่ยมันจะเกิดแรงตึงขึ้นนะครับ มันก็คือผิวเหรียญเนี่ยมันตึงนั่นเองนะครับหรือเรียกกันเส้นสายฝนนั่นแหละง่ายๆนะ โอเคต่อมามาดูที่ด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็เหมือนเดิมครับเหรียญเก๊จะทึบๆนะผิว เหรียญแท้นะครับผิวมันปูนะชัดเจนนะ <coughs> ขอบแหว่ง ตรงนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันยังมีอยู่หรือเปล่านะเพราะว่าภาพเนี้ยผมทำไว้นานแล้วนะ เหรียญแท้เนี่ยจะไม่แหว่งนะครับ ต่อมาเรื่องโค้ดตรงนี้ ทองแดงธรรมดาเนี่ยไม่มีการต่อโค้ดนะครับ ย้ำนะครับว่าทองแดงธรรมดาไม่มีต่อโค้ดนะ ยกเว้นเป็นพวกเนื้ออื่นนะครับหรือว่าเป็นทองแดงลงยาเนี่ยคิดว่าน่าจะมีหรือว่าเนื้ออื่นๆน่าจะมีนะอันนี้ถ้าผิดพลาดขออภัยแต่ว่า ทองแดงธรรมดาเนี่ย ไม่มีต่อโค้ดแน่นอนนะอันนี้น่าจะถอดมาจากเนื้ออื่นหรือเปล่าไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าทองแดงธรรมดาไม่มีโค้ดย้ำหลายรอบแล้วโอเค เส้นสายฝนนะครับไม่มีนะ เหรียญเก๊ไม่มีเส้นสายฝนแม้แต่เส้นเดียวนะครับ ดูเหรียญแท้ครับโอ้โห สายฝนโปรยปลายทั่วเหรียญเลยนะ ชัดเจนนะครับ แล้วก็โค้ดนะครับเป็นโค้ดถอดพิมพ์นะครับตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะตรงนี้นะครับ เหรียญแท้มีการต่อมือแต่ย้ายไปหลายตำแหน่งไม่ได้อยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะครับ แล้วก็จะแบบ ลึกๆชัดๆหน่อยนะ แล้วก็เหรียญเก๊ครับ มีการถ่ายเลขทิ้งนะครับนี่นะไม่มีเลข เหรียญแท้นะครับตอกเลขชัดเจนนะครับนี่นะ นี่ ไว้ใกล้หน่อย โอ้โหห่างกันลิบนะครับห่างกันลิบถ้าดูไม่ออกแค่นี้ดูไม่ออกก็ผมว่า ไปเล่นสายอื่นดีกว่าไปเก็บต้นไม้ดีกว่าครับ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น โอเคต่อมาที่เสือกำราบป่ากันเลยนะครับ จริงๆแล้วจุดดูเนี่ย เหมือนเดิมนะครับแทบไม่ต้องอธิบายเลยนะแต่เพื่อความชัดเจนนะครับ อย่างที่บอกครับ เหรียญทุกรุ่นเนี่ยเนื้อเดียวกันผิวเนี่ยมาแบบแนวเดียวกันเลยเหรียญเก๊นะ ทึบๆดำๆอย่างนี้นะครับรายละเอียดก็ ออกมาดีอ่ะเหรียญนี้นะครับแต่ว่าก็ยังไม่ชัดเท่าของแท้อยู่ดีนะ นี่นะ เห็นไหมครับ รายละเอียดก็ยังสู้ของแท้ไม่ได้อยู่ดีนะนี่นะ โอเคนะครับเรื่องโค้ดเนี่ย เหมือนเดิมครับอันนี้โค้ดถอดพิมพ์นะก็อยู่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะ โค้ดตอกมือก็จะเห็นไหมครับ ไปแบบตำแหน่งก็อาจจะแตกต่างกันบ้างนะตำแหน่งนะลักษณะแตกต่างกันไปนะครับตอกมือ พื้นผิว เหมือนเดิมครับไม่มีเส้นสายฝนแม้แต่เส้นเดียวนี่นะ หาเส้นสายฝนหาแรงตึงของพื้นผิวไม่เจอเลย นี่ครับโอ้โห สายฝนโปรยปลายอีกแล้วนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเสือกำราบป่านะครับไม่มีผิวรมดำนะครับมีแต่ผิวมันปูเท่านั้นนะ สำหรับเนื้อทองแดงนะครับไม่มีผิวรมดำนะครับ โอเคนะชัดเจนนะครับประมาณนี้นะข้างหน้านะครับเอาไปดูข้างหลังกัน โอ้โหต่างกันลิบอีกแล้ว ด้านหลังนะครับพื้นผิว ไม่ตึงนะเหมือนเดิมครับไม่มีเส้นสายฝนเลยสักเส้นหนึ่ง เหรียญแท้นะครับเส้นสายฝนโปรยปลายอีกแล้ว ยันนะครับ ไม่คมชัด ตัวยันของเหรียญเก๊เนี่ยมันจะลักษณะ มนนะครับ ตัวยันนะมันจะมนแล้วก็ มีความบวมเล็กน้อยนะ นี่นะ เห็นไหมครับมนมนบวมบวมนะครับ ดูแท้ครับโอ้โห ชัดเจนนะเหรียญแท้เนี่ยยันจะคมแล้วก็ มีสันนะครับเป็นสันเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะ เห็นไหมครับเป็นสันเป็นแท่งอย่างนี้เลยนะครับยันคมมากนะ ซึ่งมันดูแบบมันดูมีมิติของตัวยันมากอะผมชอบมากเลยยันแบบนี้นะปกติยันเนี่ยเขาจะแบบ ปั๊มลงไปนะหรือว่าเป็นแบบเป็นสันแบบ90องศานะครับประมาณนั้นนะอันนี้คือแบบเนี่ยมันมีแบบมันดูมีมิติมากขึ้นนะผมชอบมากเลยยันอย่างนี้นะ มีเหลี่ยมมีสันชัดเจนนะครับยันนะต่างกับของแท้นะต่างกับของเก๊นะนี่นะ เห็นไหมครับต่างกันลิบนะครับ เหมือนเดิมครับผิว ต้องมันปูนะครับ หรือว่าเป็นพวกนวะโลหะอะไรก็แล้วแต่นะ รุ่นนี้ไม่มีผิวรมดำนะเป็นผิวมันปูนะครับ ถ้าเจออย่างนี้อย่าหยิบมาเด็ดขาดนะอย่าจับมานะครับ ต่อมานะครับ เรื่องเลข เหรียญเก๊ไม่มีเลขนะครับมีการไถเลขทิ้งไว้นะตรงนี้นะ เขียนรอยอยู่นะครับมีรอยไถทิ้งนะครับ เหรียญแท้ครับมีเลขชัดเจนนะครับนี่ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับเสือกำราบป่านะแล้วก็เสืออมตะนะครับ ใครที่กำลังหาเก็บอยู่ <coughs> ผมแนะนำเลยว่า ต้องเก็บในกลุ่มหลักหลวงพ่อไฉนเท่านั้นนะครับต้องเป็นกลุ่มหลักเท่านั้นมีหลายกลุ่มนะครับ แต่ ส่วนมากก็ ไม่มีเก๊เลยนะในกลุ่มเนี่ยครับจะไม่มีเก๊เลยไม่มีเก๊เลยนะในกลุ่ม แต่ นอกกลุ่มเนี่ยตามเพจวัดใจตามกลุ่มตามไลฟ์สดเนี่ย ผมบอกเลยว่าเก๊ 99% นะครับ มีแค่บางที่เท่านั้นที่มีเหรียญแท้แต่ว่าราคาก็อาจจะอัพขึ้นกว่าในกลุ่มอีกนะครับ แนะนำว่าใครอยากได้พวกเสือหัวขาดหรือว่าเหรียญหลวงพ่อไฉนเนี่ยให้ไปหาในกลุ่มหลักหลวงพ่อไฉนเท่านั้นนะครับ นอกกลุ่มเก๊ 99% นะครับผมเตือนแล้วไม่ว่าจะเลี่ยมเก่า จะลงยาจะเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเล่นกำนั้นอย่างดีอะไรก็แล้วแต่ ส่วนมากเก๊หมดครับหาในกลุ่มเท่านั้นนะ โอเคนะครับประมาณนี้สำหรับเสืออมตะแล้วก็เสือกำราบป่านะ สงสัยตรงไหนสอบถามไม่ได้ ผมจะมาตอบให้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยว คลิปหน้านะครับ มี2รุ่นที่จะสอนดูนะครับ คลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ โชคดีมีชัยครับ เพราะว่าโชคชัยมีวัว สวัสดีครับ <laughs>